คนอวดผี 413 วันพุธที่ 4 มิถุนายน พบกับเหตุการณ์ เรื่องราวโศกนาฏกรรมแผ่นดินไหว ตึกถล่มกลางกรุง คุณริวได้เดินทางไปบรรเทาทุกข์ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
พ่อกับแม่คือทำงานอยู่ข้างในตึกนั้น ณ วันนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวค่ะ
ครับ
แล้วตึกมันถล่มลงมา
แย่แล้ว คือยังอยู่ที่นู่นที่เกิดเหตุ เขาไม่กลับ เขายังไม่ได้กลับมา มันเหมือนกับเขายังติดค้างบางอย่างอยู่
คนอวดผี 413 วันพุธที่ 4 มิถุนายน ห้ามพลาด ทาง YouTube WorkpointOfficial
ออกจากพื้นที่นั้นเถิดไม่ได้ถูกกด ถูกทับอีกแล้ว
ออกมาเถอะนะแม่ กลับมาอยู่บ้านเราเถอะ
กลับสู่เคหสถานเดี๋ยวนี้